มาเฮียนกั๋นต่อนะเจ้า เรื่องตี้ 15 ภัยพิบัติแล้วก็ปัสคานะเจ้า มีกำถามเจ้า ปี้น้องกึ๊ดว่าสิ่งตี้นักโต้ษต้องก๋านนักตี้สุดคืออะหยังเจ้า พระเจ้าหื้อคนอิสราเอลป๊นจากก๋านเป๋นทาสตี้ประเทศอียิปต์จาใด จ๋ำได้ก่อเจ้า แล้วก็เลือดของสัตว์สามารถตี้จะล้างบาปของคนเฮาได้ก่อ เฮากึ๊ดว่า ภัยพิบัติตี้น่ากลัวตี้สุดตี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเฮาคืออะหยังเจ้า ถ้าสมมุติว่ามีป้อคนนึ่งนะเจ้า เขาฮักลูกจายของเขาขนาดนะเจ้า หวงแล้วก็ห่วงลูกอย่างแก้วต๋าดวงใจ๋เลย วันนึ่งป้อก็ไปทำงานในสวน แต่ลูกอยู่ตี้บ้านเล่นไฟจ๋นไฟไหม้บ้าน ป้อกลับมาจากสวนก็หันไฟไหม้ ได้ยินเสียงลูกฮ้องขอความจ้วยเหลือจากลูก ป้อ ป้อ จ้วยตวย ฮ้อน ฮ้อน ผมฮ้อน ก่ำลังจะต๋าย สมมุติว่าเฮาเป๋นป้อคนเนี้ย เฮาจะเยียะจาใด เหมือนกั๋นเจ้า ต๋อนนี้ บ่าเดี่ยวนี้คนอิสราเอล ชนชาติอิสราเอลก่ำลังตกเป๋นทาสฮับใจ๊อยู่ตี้ประเทศอียิปต์เป๋นเวลา 400 ปี๋ พระเจ้าได้ยินเสียงคร่ำครวญโอดครวญของเขา ขอหื้อพระเจ้าจ้วย พระเจ้าก็ได้ส่งโมเสสกับอาโรนเพื่อตี้จะจ้วยหมู่เขาออกมาจากประเทศอียิปต์นะเจ้า ไปต่อนะเจ้า จากเรื่องเนาะ เมื่อโมเสสกับอาโรนเข้าเฝ้ากษัตริย์ฟาโรห์ แล้วก็บอกกับฟาโรห์ว่า พระเจ้าของอิสราเอลอู้จาอี้ บอกว่า หื้อป่อยประชากรของเฮาไปนมัสก๋านเฮา ฟาโรห์ก็ตอบว่า พระเจ้าของเจ้านั้นเป๋นใผตี้เฮาจะต้องฟังกำนั้น แล้วก็ป่อยคนอิสราเอลไป เฮาบ่ฮู้จักพระเจ้าของเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นแหม เฮาจะบ่มีวันป่อยคนอิสราเอลออกไปเป๋นอันขาด พระเจ้าก็อู้กับโมเสสว่า เฮาจะเยียะหื้อใจ๋ของฟาโรห์แข็งกระด้างไป ถึงแม้ว่าเฮาจะทำหมายสำคัญ และก็ก๋านอัศจรรย์นักขึ้นในประเทศอียิปต์ แต่ฟาโรห์ก็จะบ่เจื้อฟังเจ้า และเฮาจะยกมือของเฮาขึ้นทำลายประเทศอียิปต์ และปาคนของเฮา ก็คือชนชาติอิสราเอล หื้อป๊นจากแผ่นดินอียิปต์ โดยกิจก๋านใหญ่ฤทธิ์อำนาจของเฮา ชาวอียิปต์จะได้ฮู้ว่าเฮาคือพระเจ้า เมื่อเฮาได้ปาคนอิสราเอลออกมาจากหมู่เขา พระเจ้าใจ๊โมเสสกับอาโรนหื้อทำก๋านอัศจรรย์หลายอย่างต่อหน้าฟาโรห์ เพื่อตี้จะลงโต้ษฟาโรห์ตวย พระเจ้าหื้อโมเสสจ้งไม้เท้าของโมเสส ไม้เท้านั้นก็ก๋ายเป๋นงู คนเล่นคาถาของฟาโรห์ก็เยียะได้เหมือนกั๋น ก็จ้งไม้เท้าของเขา แต่ว่าถูกงูของโมเสสกิ๋นไป พระเจ้าก็หื้อเกิดภัยพิบัติในประเทศอียิปต์ ภัยพิบัติแรกก็คือพระเจ้าได้หื้อน้ำในแม่น้ำไนล์ก๋ายเป๋นเลือด คนอียิปต์ทั่วแผ่นดินก็กิ๋นน้ำนั้นบ่ได้ ฟาโรห์ก็บอกหื้อโมเสสอธิษฐานกับพระเจ้า อธิษฐาน แล้วก็โมเสสอธิษฐาน เขาก็กลับใจ๋บ่หื้อออกไปแหม ภัยพิบัติตี้สองก็คือพระเจ้าหื้อมีฝูงกบขึ้นมาเต็มแผ่นดินอียิปต์ ฝูงกบก็เข้าไปในต๋ามบ้านเฮือนของประชาชนตี้ประเทศอียิปต์ทั่วทุกตี้ ฟาโรห์ก็บอกหื้อโมเสสอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็หื้อคนอิสราเอลออกไปเลย เมื่อโมเสสอธิษฐาน เขาก็กลับใจ๋บ่หื้อออกไปแหม ภัยพิบัติตี้สามก็คือพระเจ้าหื้อมีฝูงริ้นไต่ตอมทั้งคนแล้วก็สัตว์ ฟาโรห์ก็เยียะเหมือนเดิม เปลี่ยนใจ๋แหม อันตี้สี่ พระเจ้าหื้อมีฝูงเหลือบฝูงใหญ่เข้าไปในวังของฟาโรห์ เข้าไปในบ้านเฮือนต่างๆ อันตี้ห้า พระเจ้าหื้อมีฝูงสัตว์ของคนอียิปต์ต๋ายด้วยโรคระบาดทั้งหมด สัตว์ของคนอิสราเอลบ่ต๋ายแม้แต่ตั๋วเดียว อันตี้หก พระเจ้าได้หื้อเกิดมีฝีในคนแล้วก็สัตว์ทั่วประเทศอียิปต์ อันตี้เจ็ด พระเจ้าเยียะหื้อมีลูกเห็บแล้วก็ไฟแลบทั่วอียิปต์ ผักผลไม้ต้นไม้หยังก็เสียหาย สัตว์ก็ต๋ายหมด ถ้าใผบ่ได้อยู่ในบ้าน อันตี้แปด พระเจ้าเยียะหื้อมีฝูงตั๊กแตนมาทั่วประเทศแผ่นดินอียิปต์ ตั๊กแตนก็กิ๋นผักกิ๋นผลไม้ทุกอย่าง อันตี้เก้า พระเจ้าก็หื้อมีความมืดปกคลุมทั่วแผ่นดินอียิปต์ตลอด 3 วัน 3 คืน ผ่ออะหยังเยียะอะหยังบ่ได้เลย ออกบ้านตั๋วเองก็ยังบ่ได้ แต่ว่าในสถานตี้ตี้คนอิสราเอลอยู่นั้น ภัยพิบัติทั้งหมดตี้เกิดขึ้นเก้าอย่างนั้น เขาก็บ่ได้เจอ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเฉพาะท่ามกลางคนอียิปต์เท่านั้น คนอิสราเอลตี้อยู่ในเมืองโกเชนก็บ่ได้เจอภัยพิบัติเหล่านี้ แต่ภัยพิบัติทั้งเก้าอย่างก็บ่ได้เยียะหื้อใจ๋ของฟาโรห์อ่อนลง แต่เยียะหื้อเขามีใจ๋แข็งกระด้างนักขึ้น แล้วก็บ่ยอมป่อยคนอิสราเอลไป พระเจ้าอู้กับโมเสสแหมว่า เฮาจะนำภัยพิบัติมาหื้อกับฟาโรห์แล้วก็แผ่นดินอียิปต์แหมอย่างนึ่ง หลังจากภัยพิบัตินี้เขาจะป่อยพวกเจ้าออกไป เขาจะขับไล่พวกเจ้าออกไปเลยทีเดียวละ พระเจ้าก็สั่งหื้อโมเสสบอกกับคนอิสราเอลว่า หื้อเขาเตรียมลูกแกะครอบครัวละตั๋ว เป๋นแกะตั๋วผู้อายุบ่เกิน 1 ปี๋ บ่มีตำหนิ แล้วก็ในแลงวันนั้นหื้อคนอิสราเอลฆ่าลูกแกะตั๋วนั้น แล้วก็เอาเลือดของลูกแกะนั้นทาไว้ตี้วงกบประตู๋ทั้งสองข้าง บ่ดีหื้อผู้ใดออกไปป๊นจากประตู๋บ้านจ๋นเถิงต๋อนเจ๊า ในคืนนั้นหื้อกิ๋นเนื้อแกะย่าง แล้วก็ขนมปังไร้เชื้อ บ่ดีเยียะหื้อกระดูกของแกะหัก อันนี้จะเป๋นปัสคาหรือก๋านข้ามของพระเจ้า เพราะเฮาจะผ่านไปตี้อียิปต์เพื่อฆ่าลูกหัวปี๋ทั้งของคนและสัตว์ เฮาจะพิพากษาลงโต้ษพระทั้งปวง เฮาคือพระเจ้า เลือดตี้บ้านของเจ้าจะเป๋นเครื่องหมายปลอดภัย เฮาจะบ่อนุญาตหื้อทูตประหารหรือทูตแห่งความต๋ายเข้าไปในบ้านของเจ้า เขาจะข้ามไป แล้วคนอิสราเอลก็เยียะทุกอย่างต๋ามตี้พระเจ้าบอกกับโมเสสกับอาโรน ในเวลาเที่ยงคืน เหตุก๋ารณ์ก็เกิดขึ้น ทูตประหารได้ฆ่าลูกหัวปี๋ หรือว่าลูกคนแรกของคนอียิปต์ ตั้งแต่ลูกของฟาโรห์ตี้อยู่ในวัง ไปจ๋นเถิงลูกของทาสตี้อยู่ในคุก แม้กระทั่งลูกหัวปี๋ของสัตว์เลี้ยงทุกตั๋ว ฟาโรห์กับข้าราชก๋านของคนอียิปต์ก็ตื่นในเวลากลางคืน มีเสียงไห้คร่ำครวญยิ่งใหญ่ในประเทศอียิปต์ เพราะว่าบ่มีบ้านไหนเลยตี้บ่มีคนต๋าย แต่บ้านตี้ทาเลือดแกะไว้ตี้วงกบประตู๋ และประตู๋บ้านก็ปลอดภัย ฟาโรห์ก็เลยฮ้องโมเสสกับอาโรนเข้ามาในคืนนั้น บอกว่า สูเขาทั้งสองแล้วก็คนอิสราเอลจะออกไป ก็ออกไป ไปนมัสการพระเจ้าต๋ามตี้ต้องก๋าน ก็ไปเลย ฝ่ายคนอียิปต์ก็เร่งหื้อคนอิสราเอลออกไปหื้อเร็ว บ่ต้องอยู่แล้ว ขะใจ๋ไป ออกไป คนอียิปต์ก็หื้อแม้กระทั่งเครื่องเงินเครื่องทองหื้อกับคนอิสราเอล อยากหื้อออกไปเร็วๆ คนอิสราเอลก็ขอหยังก็ได้จากเขาไปหมด ชนชาติอิสราเอลอยู่ในประเทศอียิปต์เป๋นเวลา 430 ปี๋ พระเจ้าได้จ้วยเขาหื้อออกมาจากประเทศอียิปต์ และจ๋ำนวนคนอิสราเอลทั้งหมดตี้ออกมาจากอียิปต์นั้น นับเฉพาะผู้จายมี 600,000 คน ยังบ่นับหมู่ญิงแล้วก็ละอ่อนเตื้อ พระเจ้าได้นำคนอิสราเอลออกมาโดยหื้อมีเสาเมฆนำหน้าเขาในต๋อนก๋างวัน และหื้อเสาไฟนำหน้าเขาในต๋อนเมื่อคืน ถ้าเสาเมฆหรือว่าเสาไฟเคลื่อนที่หรือยกไปเมื่อใด คนอิสราเอลก็เดินไปตวยเมื่อนั้น แต่ถ้าเมื่อเสาเมฆเสาไฟหยุดตี้ไหน เขาก็หยุดพักตี้นั่น เพื่อตี้จะบ่หื้อเขาหลงทาง พระเจ้าบ่ได้ละทิ้งหมู่เขาเลย จบนะเจ้า จากเรื่องนี้เฮาหันว่าพระเจ้าเป๋นจาใดเจ้า พระลักษณะของพระเจ้า พระเจ้าเต๋มไปด้วยความฮักความเมตต๋าเนาะ ภัยพิบัติแต่ละอย่างตี้เกิดขึ้น พระเจ้าบ่ได้หื้อเกิดขึ้นกับลูกหรือว่าคนของพระเจ้าเลย เกิดขึ้นเฉพาะกับหมู่ตี้บ่เจื้อฟังพระเจ้าเท่านั้น แหมอันนึ่งเฮาหันว่าพระเจ้าซื่อสัตย์ พระเจ้าเกยบอกกับอับราฮัมว่า เชื้อสายของเขาจะเป๋นชนชาติใหญ่ แล้วก็เขาจะเป๋นทาสฮับใจ๊อยู่ในประเทศอื่น 400 ปี๋ เมื่อเขาออกมาก็จะเป๋นเหมือนเศรษฐี ก็เป๋นจานั้นแต๊ๆ ต๋ามตี้พระเจ้าบอกไว้ แม่นก่อเจ้า เขาก็เป๋นทาส แล้วก็ได้ออกมาจากประเทศอียิปต์ในเวลา 400 กว่าปี๋นะเจ้า ได้ออกมาแล้วก็มีเครื่องเงินเครื่องทองตวย ออกมาเหมือนอย่างเศรษฐีแต๊ๆ เลยนะเจ้า หันว่าพระเจ้ามีฤทธานุภาพนะเจ้า หันก่อเจ้า ภัยพิบัติทั้ง 10 ประก๋านตี้เกิดขึ้นในอียิปต์นั้น พระเจ้าได้แสดงหื้อฮู้ว่าพระเจ้าเป๋นใผนะเจ้า สิ่งต่างๆ สัตว์ต่างๆ หรือว่าหยังต่างๆ ก็เจื้อฟังพระเจ้าหมดเลย เพราะพระเจ้าเป๋นผู้สร้างนะเจ้า พระเจ้าได้อู้ว่า ตี้หื้อใจ๋ของฟาโรห์แข็งกระด้างนั้น ก็เพื่อจะหื้อทุกคนได้หันฤทธานุภาพของพระเจ้าได้ประกาศออกไปทั่วโลก หันก่อเจ้า ภัยพิบัติทั้งหมดนั้นบ่มีใผสามารถตี้จะเยียะหื้อเกิดขึ้นได้ มีแต่พระเจ้าผู้เป๋นพระเจ้าตี้เต๋มไปด้วยฤทธานุภาพ ฉะนั้นเฮาสามารถวางใจ๋ เชื่อใจ๋พระเจ้าองค์นี้ได้นะเจ้า พระเจ้าเป๋นผู้พิพากษาตี้เที่ยงธรรม พระเจ้าได้ฮักษาชนชาติอิสราเอลผู้ตี้เชื่อและวางใจ๋ในพระเจ้า และได้ลงโทษชาวอียิปต์ตี้บ่เจื้อพระเจ้า แต่กราบไหว้พระทั้งปวงในแผ่นดินนั้น ตังในประเทศอียิปต์มีพระหลายขนาดเจ้าตี้เขาสร้างขึ้นมา ปี้น้องตี้ฮัก ค่าจ้างของความบาปก็คือความต๋าย พระเจ้าได้หื้อค่าจ้างนี้ตั้งแต่เริ่มแรกในสวนเอเดนแล้ว บาปหรือว่าบ่เจื้อฟังก็คือต๋าย บ่เพียงแต่ร่างก๋ายต้องต๋ายเท่านั้น แต่จิตวิญญาณก็ต้องต๋ายตวย ต๋ายแล้วก็คืออยู่ในบึงไฟนรก ก๋านพิพากษาของพระเจ้านั้นบ่ได้ต้องก๋านพยานหรือว่าอะหยังตี้จะมาพิสูจน์ในก๋านตัดสินของพระเจ้า แต่ก๋านพิพากษาของพระเจ้านั้นถือเพียงแต่ว่าถ้าเฮาเจื้อและวางใจ๋ในพระเจ้าเท่านั้น เฮาก็ผ่านก๋านตัดสินตรงนั้นแล้วนะเจ้า แหมอันนึ่งนะเจ้า เฮาหันว่าพระเจ้าเป๋นผู้นำ และเฮาก็สามารถวางใจ๋ในพระเจ้าได้ตวย คนอิสราเอลออกมาจากประเทศอียิปต์ ถ้านับจ๋ำนวนคนแต๊ๆ แล้วน่าจะนักเป๋นล้านคนปู้นเนาะ นักกว่าล้านคนแหมกำนะเจ้า เขาไปยังแผ่นดิน ดินแดนตี้เขาบ่ฮู้จัก บ่เกยไปมาก่อน ต้องหลงทางแน่ๆ ละ แต่พระเจ้าบ่หื้อเป๋นแบบนั้นนะเจ้า พระเจ้าอยู่กับเขาผ่านทางเสาเมฆ เสาไฟ นำหน้าเขาอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นก๋านตี้มีพระเจ้านำหน้าอยู่ตลอดเวลา ทั้งก๋างวันและก๋างคืน เฮาบ่ต้องกั๋วว่าชีวิตเฮาจะผิดพลาดหรือว่าหลงทางเจ้า เฮาสามารถวางใจ๋ในพระเจ้าได้ พระเจ้าฮู้ว่าเมื่อใดตี้เฮามีก๋ำลังแล้วก็เดินต่อไป แล้วก็เมื่อใดตี้จะหื้อเฮาหยุดพักนะเจ้า และพระเจ้าบ่หื้อเฮาหลงทางตวย เฮาจะได้ไปสู่ชีวิตนิรันดร์อยู่กับพระเจ้าได้แน่นอน นี่คือทางตี้ถูกต้อง ก็คือทางของพระเจ้านะเจ้า เฮามาดูคนนะเจ้า คนในเรื่องนี้เป๋นจาใด หันว่าเป๋นคนบาปช่วยตนเองบ่ได้เจ้า คนอิสราเอลเป๋นทาสในอียิปต์ ถูกกดขี่ข่มเหง เฆี่ยนตี๋ ถูกฆ่า บ่มีทางเลือก ป๊นบ่ได้แน่นอนนะเจ้า ด้วยก๋ำลังด้วยตั๋วของเขาเอง เขาต้องเจื้อและอยู่ใต้บังคับบัญชาของหมู่คนอียิปต์นะเจ้า มนุษย์ทุกคนก็เป๋นแบบนั้น เป๋นทาสบาปกรรม ทาสผี ทาสความต๋าย เอาชนะบ่ได้ จ้วยตนเองบ่ได้ มนุษย์ตี้บ่มีพระเจ้าก็เป๋นแบบนั้นนะเจ้า คนต้องเจื้อและวางใจ๋ในพระเจ้าเท่านั้นถึงจะเป๋นตี้พอใจ๋ของพระเจ้านะเจ้า เมื่อพระเจ้าบอกหื้อโมเสส บอกหื้อคนอิสราเอลเยียะต๋าม ในเรื่องแกะเนาะ เขาก็เยียะต๋าม แล้วก็เขาก็ผ่านพ้นก๋านพิพากษา และพระเจ้าก็ปอใจ๋ในก๋านตี้เขาทำต๋ามตี้พระเจ้าบอกนะเจ้า แล้วก็ลูกหัวปี๋ของเขาก็บ่ต๋ายนะเจ้า คนมีหน้าตี้ตี้จะพาคนตี้เป๋นทาส หรือว่าคนตี้ตกอยู่ในความบาป หรือว่าหยังต่างๆ มานมัสการพระเจ้า อันนี้คือหน้าตี้ของเฮาทุกๆ คนนะเจ้า คนต้องเจื้อฟังและทำต๋ามพระเจ้านะเจ้า หมู่เขาทำต๋ามเกี่ยวกับตี้ลูกแกะนั่นแม่นก่อเจ้า ตี้พระเจ้าบอกหื้อเขาทำ เอาลูกแกะตี้บ่มีตำหนิ เอาเลือด แล้วก็กิ๋นเนื้อของลูกแกะนั่นนะเจ้า เขาต้องทำต๋ามถึงจะป๊นจากโต้ษแห่งความต๋าย หรือว่าก๋านพิพากษาได้นะเจ้า หมู่เขาบ่สามารถกึ๊ดเอง ทำเองได้ว่าจะเยียะอันนี้ถึงจะป๊น หรือว่าอะหยังตี้จะจ้วยตนเองหื้อป๊นจากก๋านเป๋นทาส เขาบ่สามารถตี้จะกึ๊ดและทำเองได้ อาจจะกึ๊ดอยู่ ทำอยู่ แต่ก็บ่ป๊น ต้องเจื้อฟังและทำต๋ามพระเจ้าเท่านั้นถึงจะป๊นได้นะเจ้า และเฮาก็ต้องยอมหื้อพระเจ้าเป๋นผู้นำในชีวิตของเฮา เดินต๋ามเสาเมฆเสาไฟของพระเจ้านะเจ้า เฮามาดูผี ก๋านงานของผีมารซาตานนะเจ้า เป๋นอะหยังพ่อง เป๋นจาใดพ่องในเรื่องนี้ เฮาหันว่าซาตานเป๋นผู้ลักฆ่าแล้วก็ทำลายนะเจ้า ซาตานผ่านทางฟาโรห์เนาะ กดขี่ข่มเหงชนชาติอิสราเอล ชนชาติของพระเจ้าหื้อเป๋นทาส แล้วก็ขัดขวางเขาบ่หื้อไปนมัสการพระเจ้านะเจ้า นอกจากตี้จะหื้อเป๋นทาสฮับใจ๊เขาอยู่ในประเทศ อยู่ในเมืองของเขาแล้ว ยังบ่อนุญาตหื้อไปนมัสการพระเจ้าแหม ทุกวันนี้ผีมารซาตานก็เยียะจานี้อยู่นะเจ้า ฆ่าทำลายจิตวิญญาณของมนุษย์ บ่หื้อมนุษย์ฮู้จักตั๋วตนของตนเองว่าเป๋นลูกของพระเจ้า ขัดขวางบ่หื้อมนุษย์มาหาพระเจ้า ฮู้จักพระเจ้าตี้แท้จริง แต่หื้อไปกราบไหว้ แล้วก็กดขี่ข่มเหงหื้อเป๋นทาสต่างๆ นะเจ้า ถ้าเฮาหันใผอยู่ในสภาพนั้น หรือตั๋วเฮาเองอยู่ในสภาพนั้น หื้อเฮาฮู้ว่าเฮากำลังตกอยู่ในหลุมกับดักของผีมารซาตานนะเจ้า หื้อเฮามาหาพระเจ้าหรือว่าพระเยซูนะเจ้า พระเจ้าตี้เที่ยงแท้องค์นี้ มานมัสการพระเจ้านะเจ้า เฮาจะมีอิสรภาพจากก๋านเป๋นทาสนะเจ้า เฮาหันว่าซาตานบ่สามารถตี้จะสู้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าได้นะเจ้า หันว่าซาตานก็มีฤทธิ์อำนาจของมันเหมือนกั๋นนะเจ้า ก็แป๋งงูได้เหมือนกั๋น แต่ว่าฤทธิ์อำนาจของมันบ่สามารถตี้จะใหญ่กว่าพระเจ้าได้นะเจ้า งูของโมเสสก็กิ๋นงูของนักคาถาอาคมของกษัตริย์ฟาโรห์เหีย หันก่อเจ้า มันก็มีฤทธิ์อำนาจของมันในระดับนึ่ง แต่มันบ่สามารถตี้จะมีนักหรือใหญ่กว่าพระเจ้าได้ ถ้าเฮามีพระเจ้าอยู่ในเฮา เฮาบ่ต้องกั๋วละ เฮามีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าตี้อยู่ในเฮาใหญ่เหลือมันนะเจ้า มาดูพระสัญญาของพระเจ้าตี้เล็งเถิงผู้ช่วยหื้อรอดตี้จะมาจากเรื่องนี้หันตี้ไหนเจ้า หันว่าลูกแกะตี้ถูกฆ่า แล้วก็เอาเลือดมาทาตี้ประตู๋ แม่นก่อเจ้า ต๋อนตี้ชนชาติอิสราเอลเป๋นทาสอยู่ในอียิปต์ ก๋านอัศจรรย์เก้าอย่างบ่สามารถจ้วยหื้อเขาป๊นจากก๋านเป๋นทาสได้ แม่นก่อเจ้า มีแต่ก๋านอัศจรรย์ตี้ 10 ก็คือเลือดของลูกแกะตี้ทาไว้ตี้ประตู๋บ้าน เยียะหื้อเขาป๊นหรือว่ามีอิสรภาพนะเจ้า สิ่งนี้จี้หื้อหันว่า บ่ว่าเฮาจะทำก๋านอัศจรรย์อะหยัง เฮาก็บ่สามารถจ้วยหื้อตนเองรอดป๊นจากอำนาจของผีมารซาตาน อำนาจของบาปกรรมได้ มีแต่ผู้ช่วยผู้นี้ตี้จะมาต๋าย แล้วก็หลั่งเลือดแตนเฮาเหมือนอย่างแกะตี้ต้องต๋ายแล้วก็หลั่งเลือดแตนคนอิสราเอลนั่น เพื่อตี้จะจ้วยหื้อเขาป๊นจากก๋านเป๋นทาส ป๊นจากบาปกรรม แล้วก็เพื่อตี้จะหื้อเขามีอิสรภาพนะเจ้า เทศกาลเนี่ยคนอิสราเอลเขาก็ยังคงจัดอยู่ แล้วก็มีอยู่ เทศกาลนี้ฮ้องว่าเทศกาลปัสคานะเจ้า แปลว่าป๊นหรือว่าข้ามไป มีหยังแหมเจ้า เล็งเถิงพระผู้ช่วย แกะตี้ต๋ายนั่น แม่นก่อเจ้า ตี้เลือดไหลนั่น เป๋นแกะตี้บ่มีตำหนิ อันนี้เล็งเถิงผู้ช่วยตี้จะมาจ้วยหื้อเฮารอด ตี้จะมาหลั่งเลือดนั่น เป๋นผู้ตี้บ่มีตำหนิ ก็คือบ่มีบาป บ่มีกรรม บ่มีมลทินนะเจ้า ผู้นั้นจะเป๋นผู้ตี้บริสุทธิ์เนาะ แหมอันนึ่งนะเจ้า ลูกแกะตี้ต้องต๋ายนั่น กระดูกบ่หัก ในคืนนั้นตี้เขากิ๋นเนื้อย่าง ห้ามหื้อกระดูกหัก อันนี้เล็งเถิงผู้ช่วยหื้อรอดตี้จะมานั่น ต๋อนตี้ต๋าย กระดูกจะบ่หักเลยนะเจ้า จะบ่มีกระดูกซี่ไหนตี้หัก มีหยังแหมก่อเจ้า ถ้ามีเฮาก็คุยกั๋นต่อได้เนาะ จากเรื่องนี้เฮาจะเชื่อฟังและทำต๋ามพระเจ้าจาใดเจ้า